ร่วมได้เลยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับเพราะการรักษาเรามุ่งหวังให้คนป่วยหายป่วย การรักษาของแพทย์แผนไทยเราไม่สามารถหยิบเอาก้อนเนื้อเสีย ก้อนเนื้อที่มันเน่าที่มันเป็นหนอง ที่มันก่อให้เกิดการทำงานที่ผิดปกติของร่างกายออกได้ ต้องใช้เวลาในการพอกยาปรุงยาในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวไปเอาของเสียเหล่านั้นทิ้ง มันใช้เวลานานมาก แต่การรักษาของคุณหมอแผนปัจจุบันสามารถที่จะผ่าตัดหยิบเอาก้อนเนื้อเสียเหล่านั้นออกมาได้เลย แล้วสามารถที่จะใช้ยาสมุนไพรไปป้องกันการเกิดใหม่ของเซลล์มะเร็งได้ เพียงแต่ว่าแพทย์แผนไทยจะไม่ถูกยอมรับนะครับกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันในหลาย ๆ เคสคุณหมอที่รักษาอยู่ก็จะ บอกผู้ป่วยว่าอย่าไปใช้สมุนไพรนะ อย่าไปทานสมุนไพรนะ อาจจะก่อให้เกิดโรคตับโรคไต อาจจะเกิดให้การผิดปกติของร่างกายมันเกิดขึ้น แต่อยากจะยืนยันว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ที่ป่วยและมารักษากับแพทย์แผนไทยเราก็ไม่ใช่น้อยนะครับ แม้แต่มะเร็งเองก็มี เพราะคุณหมอเองก็รู้ได้ด้วยว่าตัวเองว่าการรักษามะเร็งด้วยศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวมันตอบสนองมากน้อยแค่ไหน หรือการใช้สองศาสตร์ร่วมกันสามารถต่ออายุคุณหมอได้มากกว่า ครับ